'Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark while we just play our part. I play right along like I don't know what's going on. Somebody.
โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Tomb Raider นะฮะ ใน part ที่สองแล้วครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่เรามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อวะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าแม่งให้ไปไหนครับ ตรงไปครับ นี่ครับ อะไรวะ มันเห็นอะไรบางอย่าง
The lifeboat. Where are they?
เรือนะฮะ
They must have gone inland.
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ มีการสไลด์ได้ครับ Search for เหมือนค้นหาผู้รอดชีวิตครับ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้แปลผิดแปลถูกครับ
Okay. Take it slow.
โอเค ไปช้าๆ ทำอย่างช้าๆนะ เอ้ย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 กูเสียว โอ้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 เอ้ยเอ้ยต้องทรงตัวเองมาเอ้ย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 ต้องทรงตัวเองมาเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห เจ็บตูดเลย โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้ ไปช้าๆครับ อือหือโอ้โห กูเสียวแทน เฮ้ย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 กูต้อง โอ้โห โอเค โอเคครับ มีหันกลับไปมอง อื้อหือ ไปครับ อื้อหือแสงอาทิตย์ช่างจ้าซะเหลือเกิน โดดเข้าไป เออ อื้อหือผู้หญิงตัวคนเดียวทำได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ไปตามทางครับ โอ้โห ฮะ เหมือนเจอซากเครื่องบินอะไรสักอย่างครับ เหมือนน่าจะมีเครื่องบินมาตกอยู่ที่นี่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ฉันทำมันได้ เอ้ย ฉันทำสิ่งนี้ เอ้ย ช่างแม่งเหอะ อ้าว อะไรวะเนี่ย โดดเหรอ เฮ้ย เอาจริงเหรอ โดดจริงปะเนี่ย เออ โดดจริงเว้ย อี จับไว้ โอ้พระเจ้า โอ้โห โอ้กอดทั้งวันเลย ขึ้นเหรอ โอ้ให้ขึ้นนะ jump up space ว่า jump ขึ้นไป โดดดิ โดด โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป ขึ้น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  โอ้โห ทำได้ไงวะ เฮ้ย ไม่ใช่คนแล้ว ไต่ข้างเหรอ ไปไหนวะ ไปครับ ไปขึ้นต่อครับ โอ้โห
Come on.
มานี่ มานี่ โอ้โห ไปได้ครับ โอ้โห กูเสียวว่ะ โดดไป โอ้โห เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีอีจับไว้ โอ้โห ระทึก ระทึก เฮ้ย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  เอื้อ โอ้โห เจ็บเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ทำได้ขนาดนี้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ skill เธอนี่ อื้อหือ นี่ยังไม่ได้ up skill นะ ไปครับ สามารถโดดขึ้นไปได้ โอ้โห มีการกระโดด ดูหลังครับ เปิดเลือด โอ้โห
Sam's pack.
แซม เอ้ย โอ้โห ตกอย่างนี้ ขอโทษทีลาล่า คุณลืมบังคับ ลาล่าคลอฟ
Sam!
แซม
They must have come this way.
กระเป๋าของแซมเหรอ แซมคือใคร และใครคือแซม โอ้โห กล้องวิดีโอครับ อือหือ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ ไม่ขีดเหรอ ไม่ใช่ หรือว่าใช่ วอครับ ฮัลโหล วอหนึ่งเรียกว่าสอง
Can anyone hear me?
อ๋อไม่ใช่
Got to find them.
โอ้โห two way radio เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเดี๋ยว อ้าว มาถูกทางใช่ไหม โอ้โห นึกว่าเมื่อกี้โดดได้ครับ โอ้โห ไม่ทันดูครับ Take shelter from the storm โอ้โห ไปไหนต่อวะ ลงเหรอ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าลงนี่แน่นอนครับ ไม่เหลือซาก เกือบลงแล้วไงกู โอ้โห ภูเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม อะไรวะ หนาวเหรอ
Looks about.
เจอแคมป์ไฟ สักอย่างครับ น้ำ แดกแป๊บ หิวน้ำครับ อื้อหือ หนาวหนาว อยู่ตัวคนเดียวในป่านะฮะ โอ้โห ผู้หญิง
Is anyone listening? Please respond.
โอ้โห สัญญาณไม่มีนะฮะ อื้อหือ อะไรวะ ก่อแคมป์ไฟครับ อื้อหือ ก่อไฟ นี่ครับ จุดไฟยังไงครับ นี่ครับ ไม้ขีดอันสุดท้ายครับ ถ้าจุดพลาดนี่ เรียบร้อย สู้สู้ลาล่า จุด ติดไหม เออ ทำไมมันติดง่ายจังวะ เฮ้ย หายหนาวแล้วครับ อบอุ่นครับ โอ้ย สั่น เฮ้ย มีสัญญาณวอตอบมาครับ อือหือ เอ้ย ไม่มีดีว่า น่าจะเป็นเสียงขึ้นสัญญาณ อะไรวะเนี่ย กล้องวิดีโอครับ ที่เก็บมาเมื่อกี้ อื้อหือ เฮ้ยวิดีโอที่ถ่ายไว้
Here's the soon-to-be world famous archaeologist, Lara Croft,
แซม แซมเป็นคนถ่ายหรือเปล่า
in her native habitat.
แซมเพื่อนอ๋อ
She's on the hunt
นี่คือ แซมนะฮะ
Kingdom home to the fabulous Himiko
น่าจะ เป็นเพื่อนของลาล่าหรือเปล่า
and ancestor of yours truly.
โอ้โห
<laughs> Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know.
แซมนี่ซีเรียสนะ
I'm just trying to lighten the mood here.
โอ้หวานใจ ฉันรู้
You look so on edge. What are you so worried about?
อ้าวอ่าน ไม่ทันครับ
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen.
โอ้
Or even if they should.
อาจจะแปลได้ไม่หมดนะครับขออภัย
Lara,
ครับ
you know this stuff better than anyone.
แปลผิดผิดถูกถูกมั่ง
Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay.
โอเค โอเค
And Sam, thanks.
แซม ขอบคุณ
She's not always this serious, you know?
เขาอะไรเนี่ย อ่านไม่ทันครับ นี่น่าจะเป็นของเพื่อน ของซาร่า
How can you suggest I'm not serious about
เฮ้ยลาล่า ไม่ใช่ซาร่า
It's not just Sam's family funding us.
โอ้ซาร่า
I put my savings on the line too.
อ๋อไม่ใช่ครับ
We've all got some kind of stake in this.
เรเยส
The funding won't last forever.
อ๋อคนที่ลาร่าตะโกน
That's precisely why we should push east, not west.
เรียกหรือเปล่า
No one believes Yamata. No one believes Yamatai is that far east.
อือหือ ยามาไต
The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
ฉันคุยกับรอส เรื่องนี้ อะไรต่อ วะ
I refuse to bet my reputation on your
I refuse to bet my
hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
อ้าว
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history.
สามสิบปี
So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. You don't need a P H D to know that.
เรือ
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
ตอนนี้มัน น่าจะพูดถึงเรื่องยามา ไตนะฮะ
That's where we need to go.
น่าจะเป็นเกาะที่เรา อยู่ตอนนี้หรือเปล่า
Lara might have a bird. I'd follow you almost anywhere.
ตอนนี้อยู่บนเรือครับ ก่อนที่เรือจะ
That's storms, more like.
ล่มน่าจะเป็นอย่างนั้น
Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Huh, sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms.
กำลังคุยกันครับ เรื่องของราชินีฮิมิโกะ
Myths are usually based on some version of the truth.
อะไรวะอ่านไม่ทัน ครับ
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Uh, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
อะไร วะ
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously cons-
Enough! Reyes is right. We don't have the funds to piss about.
เรเยส พูดถูกอ่ะ
It's now or never.
อ่านไม่ทัน
Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision.
ฉันเป็นกัปตันที่นี่
We're going into the Dragon's Triangle.
เอออื้อหืออ่านไม่ทันเลย ฉันจะไปที่ดราก้อนแองเกิล
Why am I
ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ไปตามทำตามแผนนะฮะ โอ้โห มีการถกเถียงกันเล็กน้อย เล็กน้อยถึงปานกลาง กำ ไอ้หนาวแล้วครับ อื้อหือ
I can't just sit here.
ฉันไม่สามารถนั่งที่นี่ ได้
I've got to find something to eat.
เหมือนต้องหาของกินนะฮะ โอเค ไปไหนวะ กวาง กวาง กูเจอกวาง น้องกวางมานี่ พี่ พี่รออยู่ น้องกวางมานี่หน่อย
Oh, God.
โอ้พระเจ้า
What's going on here?
ฉ- ฉันมาที่ไหนเนี่ย
Wait. I can use that bow.
เอ้ย Find a weapon to hunt deer หาของที่จะแบบทำ เอ่อ เอ้ย เปิดไง อ้าว ขึ้นได้เว้ย เปิดไงวะ หาของที่จะล่ากวางได้นะฮะ เอ้ย อีแป๊บ pick up ลูกธนูครับ ขึ้นได้ ขึ้นมาทำมอย ไปได้ครับ โดดไป เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เอื้อ พลาดพลาด โทษ โทษ
Can't hunt with my bare hands.
เดี๋ยว เดี๋ยว โดด แป๊บ
I need to find a weapon.
ฉันต้องการอุปกรณ์ อันนี้ไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ไปได้ปะวะ เดินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้เว้ย เอาเว้ย เฮ้ย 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 โอ้โห
I can do this.
มี ฉันทำมันได้ มีลูกธนูนะฮะ เมื่อกี้เก็บลูกธนูมา อันนี้คือธนู จะคว้ายังไงเนี่ย กด เฮ้ย โอ้โห ยิบ ยิบ ยิบดิ ยิบ เออ โอ้โห เอื้อ เจ็บอีกแล้ว อะไรก็เจ็บ ตกใจครับ อื้อหือ ซากศพ เย้ ได้ธนูมาแล้ว
Let's see if this thing still works.
เย้
Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
R L คลิกซ้าย คลิกขวานะเพื่อ ซูม
The key to using any weapon
กด Z
is focus.
อืม โอเคครับ ไปไหนต่อ ลากกวาง
So hungry. I need to find something to eat.
โอเคครับ ทางนี้ไปได้ หิวนะ ลาล่าบอก หิวมากเลย อะไรวะเนี่ย ลูกธนูเก็บแป๊บ ไปได้ครับ ทางแบบนี้นี่กูเสี่ยวจริงๆเลย เฮ้ย เจอเชือก เฮ้ย กวาง มึง กวางจ่าพี่มาแล้วจ้า เอ้ย อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนี โอ้โห ไม่ตาย อึด อึด โอ้โห ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย มันอึดจังวะ อ้าว ฟัด พลาดครับ กำ สวยแล้วกู เสียลูกธนูไปเยอะ ไม่พลาดแน่นอนลูกนี้ ได้แล้วครับ น่าสงสารว่ะ
Sorry.
ลาล่าทำไมทำอย่างนี้ขอโทษ ไม่อยากทำนะฮะ แต่จำเป็นครับ ต้องหาของมาประทังชีวิต แล้วก่อนกวางน้อย โอ้ อือหือ เศร้าใจเลยครับ สลด กูทำไปได้ยังไงวะเนี่ย ตายเบย
Right, back to camp.
Return to camp with the mate เดี๋ยว เดี๋ยว
All right, Lara.
กลับไปที่แคมป์ นะฮะ
You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
ไปครับ กลับทางเดิม
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
กูจะกดวิ่งเร็วๆทำไงวะเนี่ย ไปครับ แคมป์อยู่ไหนวะ Return to camp โอเค เอิ่ม อ้าวไอสัตว์มาผิดทาง ไปทางนู้นครับ ไปไปไป กด Q นี่มันจะเป็นการแบบ เอ่อ ดูสิ่งที่เราต้องทำหรือเปล่า พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ นั่นครับ เจอแคมป์แล้วครับ ถ้าไม่มีกด Q นี่มาไม่ถูกแน่นอน Yeah อ๋อ น่าจะเป็นอัพ skill ได้ในแคมป์ เจ๋ง โอเค โอเคครับ Hunter โอ้โห มีให้เลือก โอ้ ตอนนี้มี skill point ศูนย์นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
กัปตัน
Roth!
อยู่ใน
You're alive!
ลอสลาล่า
Easy, easy. Are you okay?
คุณยังมีชีวิตอยู่
What happened?
I remember the beach.
คุณโอเคไหม
And then it went black and I woke up in a cave.
คุณเป็นอะไร มั่ง ฉันจำได้ว่าฉัน
There was this crazy man, Roth,
อ้าว อ่านไม่ทัน
and a dead body.
น่าจะเป็นลอสนะฮะที่
Where are you now, Lara?
เอ่อ ลาล่า คุณอยู่ที่ไหน
Are you safe?
คุณปลอดภัยหรือเปล่า
Was so wrong. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me.
ลาล่า ฟังฉัน
I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
ฉันส่งสัญญาณ S อ้าว ไอ สัตว์อ่านไม่ทัน
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara.
ฉันอยู่ที่นี่ คุณทำมันได้ลาล่า
Remember when we first You said the key was knowing that all you've got to do
อื้อหือ
is just keep moving.
อ่านไม่ทันจริงๆครับ
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
เรดิโอครับ พูดถึงเรดิโอหรือหรือว่า Find a way out of the forest โอเคครับ เออมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอเจอกัน
How do I
part หน้าครับ
This is Lara Croft,
สำหรับวันนี้
an archaeologist from the Endurance, shipwrecked on an island in the Dragon's Triangle,
สวัสดี ครับถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บายแจ้
east of Japan.